สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโจเกษตรชาวเรานะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูอัปเดตนะครับเรื่องขององุ่นที่เราได้ทำการ ตัดต้นออกไปแล้วนะครับจากคลิปครั้งก่อนเนาะก็นับเวลาตอนนี้ก็ร่วมๆ2อาทิตย์กว่าเนาะนะครับตอนนี้เรา เลี้ยงมานะครับจะสังเกตเห็นว่ากิ่งองุ่นเนี่ยจะเริ่มเป็นเขาเรียกว่าเริ่มมีข้างในจะเป็นเนื้อไม้ที่แข็งพอประมาณหนึ่งนะครับ ก็จะเสียบยอดได้นะครับแต่ตอนนี้ผมจะปล่อยอีกสักระยะหนึ่งสิ่งสำคัญที่ระยะนี้เราจะต้องระวังเป็นพิเศษคือราสนิม เราเห็นด้านใบเนี่ยเหลืองๆเห็นไหมครับเนี่ยโอกาสเป็นราสนิมเราดูว่าใช่ไหม นี่เป็นจริงๆด้วยเห็นไหมครับนี่ราสนิมเห็นไหมฮะ อันนี้ผมเด็ดใบให้ดูนะครับ มันจะเป็นผงขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่เห็นไหมโทษทีผลเหลืองๆเห็นไหมครับเหมือนขมิ้นนะครับ อันนี้คือถ้าตอป่ากับราสนิมเนี่ยหรือราเหลืองเนี่ยมันจะคู่กันดังนั้นเวลาที่เรา ปลูกตอป่าหรือทำต้นสต็อกเนี่ยไอ้โรคเนี่ยสำคัญมากเป็นเร็วดังนั้นควรจะพ่นพวกกำมะถัน copper ดีๆมันจะช่วยได้ป้องกันเนาะ ทีนี้อย่างเงี้ยก็คือเป็นเดี๋ยวผมต้องให้เขาเคลียร์ออก ให้เขาตัด แล้วก็เดี๋ยวพ่นยาเอา อันนี้ เป็นตอป่า1613ส่วนตัวนี้จะเป็น แบคคานัวครับ แบคคานัวก็ มีลิลลี่ด้วยก็เราไม่เอาเนาะเราก็จะทำการผมจะตัดอย่างนี้เลยตัดเพื่อให้มันอั้นกิ่งเร็วขึ้นเพื่อจะให้กิ่งมันแก่งเร็วขึ้นผมจะอั้นแบบนี้แล้วแกะตาข้างหมดเลยนะครับก็แกะแบบนี้ไว้แล้วกิ่งมันใช้ได้เราก็ติดเลยนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันผมจะตัดนี่เป็นพันธุ์ไบคานัวนะครับ ผมตัดออกหมดเลยเห็นไหมครับ ทีนี้ที่เหลือคือรอแค่เรื่องของเวลาครับนี่ผมตัดออกหมดนะครับเราจะใช้ต้นนี้เป็นต้นที่เราจะต้องมาเสียบเป็นสายพันธุ์บิวตี้นะครับ ก็ผมจะเอาตรงนี้ออกก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเสียบตรงนี้นะเป็นตัวอย่างฝั่งนู้นก็เช่นกันครับอันนี้ก็เป็นเวเลตนิ้วแม่มด อันนี้สุดจะเป็นเวเลตนะครับอันนี้จะเป็นนิ้วแม่มด ก็เราก็ใช้ต้นนี้เอามาเสียบเหมือนกันนะครับตัดนี้ก่อน พอตัดเสร็จมันจะอั้นใบตรงนี้จะแก่งเร็วขึ้นนะครับก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะทีนี้หลังจากนี้ไปเราก็จะทำการติด ตาพันธุ์ดีเข้าไปที่เราอยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่ผมทำเป็นประจำถ้าพันธุ์ไหนเราไม่โอเคแต่จริงๆตรงนี้มันก็พันธุ์เขาโอเคนะเพียงแต่ว่า ผมต้องการเปลี่ยนเฉยๆเปลี่ยนเพราะว่าอยากได้พันธุ์ที่ผมมาแปรรูปเนาะอันนี้ก็จะเป็นราน้ำค้าง เนี่ยราน้ำค้างเห็นไหมครับ คือพวกเนี้ยเผลอไม่ได้จริงๆนะแป๊บเดียวเองจริงๆนะครับไวมากนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆระวังด้วยนะ ถ้าเป็นแล้วมันจะ ใบมันจะร่วงพอร่วงเสร็จปัญหาที่ตามมาอะไรรู้ไหมกิ่งเนี้ย จะไม่เข้าสีเลยอันนี้คือข้อเสียของเขา อันนี้ก็เป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนิ้วแม่มดนะอันนี้นิ้วแม่มด นี่ก็ตัดออกไปหมดอันนี้ก็เป็น รู้สึกจะใบคอนัวก็ราน้ำค้างลงเหมือนกัน อันนี้ก็ให้เขาพ่นไปละน้ำค้าง นี่แห้งไปละเดี๋ยวพ่นซ้ำอีกทีนึง เราใช้ตรงนี้เป็นตัวที่เอามาทำดอกหมดเลยไอ้มาติดยอดหมดเลยครับติดตาเลยก็ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยก็ตรงนี้จะมีทั้งหมดประมาณร่วมๆ100 ต้นนะครับก็เดี๋ยวตอนที่เราได้ทำการ ติดตาเนี่ยเดี๋ยวจะมา ทำคลิปแล้วก็เอามาลงในเพจเกษตรชาวเราเผื่อเพื่อนไหนที่อยากจะเปลี่ยนสายพันธุ์อย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องปลูกต้นใหม่ก็เอาแนวทางนี้ไปใช้ได้นะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ